สวัสดีค่ะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาชาวจังหวัดสระแก้วทุกท่านค่ะ เนื่องในวันครูปีนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะที่มีส่วนในการสนับสนุนแล้วก็ดูแลลูกหลานชาวจังหวัดสระแก้วเป็นอย่างดีมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งดิฉันได้เห็นถึงความทุ่มเทแรงกายแรงใจและพละกำลังสมองอย่างเต็มที่ในการที่จะปรับตัวพร้อมรับกับสถานการณ์และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือยังคงดูแลและก็ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้กับเด็กๆและเยาวชน ซึ่งเป็นลูกหลานของเราได้อย่างดี คุณครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง และเป็นบุคลากรอันทรงคุณค่าในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและคุณภาพของคนในชาติ ซึ่งดิฉันมีความมุ่งมั่นและให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมและการพัฒนาคุณครู ให้เป็นครูที่มีความเป็นมืออาชีพ รวมถึงการปรับเปลี่ยนพัฒนาและก็ยกระดับชีวิตคุณครูให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจังหวัดสระแก้วของเราก็ได้รับการเลือกให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพ โดยมีเป้าหมายที่จะให้การสนับสนุนให้เยาวชน ลูกหลานชาวจังหวัดสระแก้วได้พัฒนาตัวเองให้เต็มตามศักยภาพ ฝึกนิสัยให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต และก็อบรมดูแลพฤติกรรมผู้เรียนให้อยู่ในระเบียบวินัยและกรอบของคุณธรรม ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริม คุณครูทุกท่าน บุคลากรทางการศึกษาของชาวจังหวัดสระแก้วทุกคน ในการที่เราจะสร้างรูปแบบการเรียนการสอนการศึกษาที่จะเป็นประโยชน์ เพื่อที่จะสร้างลูกหลานของชาวจังหวัดสระแก้วให้เติบโตเป็นอนาคตที่ดีของสังคม และร่วมกันพัฒนาพื้นที่ของเราให้เจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ในโอกาสวันครูปีนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาลประทานพรให้ทุกท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ในการที่จะร่วมกันทำงาน และก็พัฒนาเด็กเยาวชนและการศึกษาของชาติสืบไปค่ะ